อันนั้นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆท่านกันเลยนะผมก็ วันนี้นะ ผมจะมาสอนทำกับดักนะครับ กับดักเป็น กับดักของ เป็นหีบเซฟอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคครับเริ่มแรกครับ ขุด นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับอย่างนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ขุดไป คลิปนี้จะทำเร็วครับ เพราะมันไม่ค่อยยาก เท่าไหร่ ก็ตามด้วย TNT นะวางไปอย่างนี้ แล้วแต่คุณจะวางอย่างนี้หรือ แบบไม่ใช่อย่างเงี้ย มันจะเป็นของมันก็ได้อย่างเงี้ย จะวางอย่างเงี้ยเอาบล็อกเนี่ยมาวางเงี้ยมันก็จะเนียนนะ แต่ว่ามันเนียนเกินนะ ก็แล้วแต่ครับ ผมจะวางเงี้ยมันก็เนียนดี แล้วก็ แบบ เอาครับเอาหีบมาเลยครับ จะเลือกเอาไหนก็ได้นะครับสองอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่เลยครับเอาอันนี้แล้วกันครับ วางตรงกลางไป แค่นี้ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นสำหรับสร้างกับดักหีบแล้วนะครับ ก็นะเอาไปแกล้งเพื่อนได้นะครับหลอกเพื่อนนะครับ โอเคครับ นะพอเพื่อนเข้ามาเฮ้ย กูเจอหีบแล้วอุ้ยไปเอาดีกว่าเปิด ไอสัตว์มึงหลอกกูไม่มี อะไรวะ นะ จะได้มาประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกับดักอย่างอื่นมาก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะเข้าไปดูกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ วันนี้มาสร้างกับดักให้ดูเฉยๆนิดเดียวไม่บอกนะจะยอกไป3 นาทีแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ